ระยะก็มี ตีโลยี่สิบสองกดเลยแล้วกัน อะไรอ่ะ และในวันนี้ทุกคนอยู่กันใน Noob to Pro Anime Defender Part สี่นั่นเอง กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอง Lan za gaming เนาะวันนี้ก็อยู่กันในส่วนของเกม Roblox ในส่วนของแบบ Anime Defender กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้ก็ต่อจากสอง part ที่แล้วนะครับผมใน part แรกเนี่ยที่เราทำการสุ่มฟรีเรนได้และใน part ต่อมาที่เราเออกดสองทีแม่งก็ดันออก buff Almighty นะครับผมก็คือ unique นั่นเองเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปการพาไปปั้นฟรีเรนนั่นเองนะครับผมผมจะปั้น stat full S เลยนะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะทุกคนเออผมจะ evo และทำเวลตันให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราไปดูกันว่า damage จะแรงสักแค่ไหนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วเราไปลุยกันเลยนะจ๊ะ let's go ก่อนไปลุยกันนี้ดูนั่นสิเพชรขอรักของค่ะ แวะสุ่มหาสาคูกันอีกนิดนึงนะ ถึงเวลาเริ่มแล้วฮะเริ่มจากการสุ่มหา reroll ให้ฟรีเรนก่อนเลยชึบ อืมสุดยอด เฮ้ย ในเมื่อท้อก็ขอสุ่มหา buff ให้มีฮอกหน่อยก็แล้วกันนะ ออกนอกลู่นอกทางนิดนึง ก็ได้เป็น buff บูไอมานะครับผมหรือว่าบัวไอนะ อ่านถูกปะวะ ต่อจากนั้นไอเราก็อัดเลเวลไว้กับฟรีเรนกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม เชื่อเว้ยว่ากราฟมันไม่ได้ออกยาก เฮ้ย พูดมางี้ เดี๋ยวรู้กัน รู้เรื่อง คือคือกูกูดวงซวยหรือยังไงวะ ไม่ไม่ไม่เราเราไม่อยู่ตรงนี้ ช่างหัวละเราจะไม่รอละ stat เราจะสุ่มตรงนี้เลย กดไป S ต้องมา ไม่มี S เลยเหรอ F E E O น่านใช่ไหมเตือนแล้วใช่ไหมเพื่อน เรียบร้อยเลยเอง <laughs> ไม่เจอหรอกนะ หลังจากที่ผมแอบสุ่มเกลือเอาตรงๆผมไม่ควรสุ่มเลยนะเสียเวลาจัดเลยก่อนหน้านี้ stat ผมเป็น B บวกตอนนี้เหลือเป็น D แทนเพราะกูบ้าจี้นะครับเอาไปว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ละขอ S เฮ้ยและใช่ครับครั้งนี้ผมดวงดี โอเคช็อตนี้ผมก็ถึงเวลาปั๊มเวลฟรีเลนกันแล้วนะครับได้มาสองเวลเองเหรอเออผมรู้สึกว่าไม่ไม่คุ้มว่ะอู้ได้มียี่สิบหกเวลนะฮะแล้วก็กดฟีดเข้าไปเอาเป็นระยะแล้วได้ตีเร็วก็ดีนะครับผมโซนิกหนึ่งโอเคสวยงามครับผมเราได้เป็นโซนิกนะฮะ sorry ครับเมื่อกี้ขอออกไปปั้นตัว slow นิดนึงโอเคกลับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเป็น S S stat ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่นะถึงเวลาละล็อกไม่ได้นะล็อกได้แค่นี้มียี่สิบอันเหลือสิบแปดแล้วล่ะกดไป เหลือศูนย์ละเออกูเหลือ C ไปทีขอดีกว่านี้ R S อีกทีเดียว ทีนึง ทีนึง ดีบวก เขียนมันแย่ลงไปเรื่อยๆทีนึงทีนึง หืมทีนึง โอ้โห กูพอแล้วกูพอแล้วกูเห็นแล้วกูท้อแล้วน่าสงสารเขานะครับสาคูมาอีกแล้วแต่ครั้งนี้ผมมาสุ่มจนกว่าจะได้ดังนั้นก็ คือควรเอาไหมกูควรเอาจริงๆเหรอวะคือมันก็สุคุนะอ่ะทุกคน เพชรก็ไม่ได้เปลืองขนาดนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวกูเล่นมาตั้งนานได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมลุ้น shiny อย่างเดียวตอนนี้ลุ้น shiny อย่างเดียวเอาดีเปล่าวะเออเอาก็เอาวะเปิดได้ปลูกกะเปิดได้ shiny shiny อะไรงี้ ไม่ย้อยดองไว้เนี่ยดีอย่างงี้แหละเฮ้ยการันตีตัวแรกกูเป็นสุคุนะวะเออพอพอพอกลับเข้าเรื่องดีกว่ากลับมาอัดเวลให้ฟรีเรนกันต่อแลเวลไกลตันละ หา buff ไมดัสนิดนึง เอ่อ ช่างเฮ้อหา stat ต่อสิครับรอเลยล่ะ ขอบคุณแต่ทีหลังไม่ต้องและในที่สุดเลเวลฟรีเรนก็ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและสุ่มหา stat S กันต่อนะครับผมล็อกให้เรียบร้อยและ จิ้ม บีลบแวะสุ่มหา trait ดีๆให้เจ้าสาคูของเรากันหน่อยก็แล้วกันนะครับผม สรุปก็คือได้ตีเร็วสองแล้วก็ cri หนึ่งมานะก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะยี่สิบเป๊ะๆเลยนะอ่ายี่สิบเป๊ะๆยี่สิบตรงนี้ผมจะยังไงกับมันดี เอาสิเป็น C บวกอ่ะและณเวลาศักดิ์สิทธิ์ต่อจากนี้คือการสุ่มหาคาตาคูริโดยใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อย reroll เอ้ยเออนั่นแหละเรามาดูกันว่าการสุ่มหนึ่งร้อยครั้งนี้จะได้สักตัวหรือเปล่า โอเค ก็ได้เพชรคืนมาหน่อย <laughs> ไม่ได้เลย just ยี่สิบแปด โอ้ไม่เอาหน้า ไม่จำเป็นเลยอะ พีสามคือมาออกกลับไปตัวแบบนี้เนี่ยนะ ขอกดให้เกลี้ยงเลย โอ้ไมดัสมาแล้วมาแล้วมาแล้วและแล้วตัวฟาร์มเงินของผมก็ได้ buff ไมดัสเป็นในที่สุดในเมื่อผมได้บูมาไมดัสมาแล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้นการลุยเซอรี่ก็คงต้องเริ่มต้นอีกครั้งแล้วนะ เริ่มมาในด่านของ Blue Planet ซึ่งด่านนี้ผมดูยังไงยังไงก็คิดว่าดาวนาแม็กจากดราก้อนบอลเอาละทุกคนสำหรับการสำรวจ map นั้นแค่เดินมองรอบๆตรงนี้ก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วเพราะ map มันมีแค่นั้นจริงๆ เอาละผมเอาสุคุนะมารีวิวด้วยเหรอเนี่ย โอ้เท่ดีเหมือนกัน และนี่คือพื้นที่โดยรอบของ map แบบนี้นะ พาทัวร์นิดนึงก็ไม่มีอะไรนะครับผม map เล็กๆนะ เออ มี barrier กั้นไม่ให้ออกอยู่ประมาณนี้นะครับผมในประมาณนี้มีต้นไม้สีฟ้าๆแล้วก็ไอที่เหมือนบ้านนะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะโบะประมาณนี้ up skill สามพัน มา เฮ้ยวงกว้างขึ้นนะเนี่ย ตีดิ อู้กระโดดมาแล้วก็นี่ได้อยู่ up สามพันห้า damage เจ็ดร้อย สับสับสับติด cri นะครับผมผมเอา buff cri มาให้นะฮะยาโด up สี่พันห้า skill ใหม่นะ damage เพิ่มเป็นเก้าร้อยถ้าของฟรีเลน damage มันอยู่ที่สามร้อยกว่าเลยนะไอตัวนี้จะถึงไหมเพราะมันไม่ได้ buff damage มานะก็ไม่รู้จะถึงสามร้อยไหม ห้าพัน เป็น damage หนึ่งพัน up หกพัน skill ใหม่ด้วยแล้วก็ damage พันสามติดไฟเหรอเฮ้ยติดไฟเหรอยุติติดไฟเหรอ อ๋อเป็น skill ยิงลูกศรไฟ โอเคโอเค up อีก แปดพัน damage เป็น พันสี่ร้อย up อีก เก้าพันห้า damage สองพัน แล้วก็ skill ใหม่ Flame Arrow เหมือนเดิมนี่หว่า up หมื่นหนึ่งนะ damage เพิ่มโอเค สองพัน สอง เป็นลูกศรไฟเหมือนเดิม up หมื่นสอง up แพงยังไงจะเห็น skill ครบไหมนะ up แพงอย่างนี้ปวดใจวะแพงเกินมึง up แพงจริง up โคตรแพงเลยอะแต่ damage ไม่ได้แรงเลยว่ะโอเค damage สี่ สองพันสี่ไม่ได้แรงเลย สองพันสี่ ฟรีเลนสามพันนะฟรีเลนสามพันที่เวลแรก buff ไม่มีด้วยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเรียวเมนสุคุนะและจบซีรีส์แรกเป็นที่เรียบร้อยและออกมาทำการ up level สุคุนะกันต่อ chapter ที่สองและบอสหาย ไปกันต่อ chapter ที่สามและพูดไม่ทันจบบอสหาย easy และ chapter ที่สี่ เหมือนเดิม chapter ห้าต่อเลยใกล้จบแล้วนี่ และจบที่ chapter ที่หกครับรอบนี้บอสก็ตายแบบ easy เห็นนี่ใช่ไหมฮะ Donut Warrior ผมต้องได้ฮะผมจะทุ่มเทเพชรทั้งหมด เดี๋ยวผมจะไปหาอีก สองหมื่น นะเพื่อมาสุ่มอินชาอินนั่นเองนะครับผมใช่ครับนี่คือมหกรรมการสุ่มหาคาตาคุรินั่นเองและตามสภาพ มันยังขาดอีกทีนึงหนึ่งที สองทีกูหายไปแล้วหกสิบไอ้ห้าสิบไม่มีหวังให้กูแบบลุ้นเลยนะ อืม อย่างน้อยก็ A มาช่องหนึ่ง แล้วผมก็เอาคาตาคุริเนี่ยมา solo raid โชว์นั่นเองนะครับผม แต่จะว่าไปแล้วนะ damage หลักกูมาจากฟรีเลนเนาะ ถึงแม้บอสตัวสุดท้ายจะมีเลือดอยู่ที่ แปดแสน แต่ก็ easy ออกมาอัดเลเวลให้สาคูอีกเช่นเคย ด่านนี้เป็นด่าน Under Temple ด่านอะไรวะ และแล้วก็เป็นคิวของด่านสุดท้ายนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลารีวิว อู้ โอ้ วันพีซใต้น้ำเหรอ หรือนี่ไม่ใช่อะไรทำไมมันมี และไอ map นี้ไม่ว่าจะมาจากอนิเมะเรื่องไหน เอาเป็นว่าตัดไป wave สุดท้ายเลยดีกว่านะฮะ สุดท้ายครับ สุดท้ายจริงๆ สุดท้ายแบบจบเลยอะ chapter ที่สองต่อนะฮะ บอสแตก ลาอีกด่าน chapter ที่สาม แล้วก็มาใน chapter ที่สี่นะครับผม และบอสก็โผล่มาด้วยเลือด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นั่นเอง และหายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวอีกเช่นเคย ใน chapter ที่ห้านะครับผมโผล่มาสักที เราใกล้จะถึงความเป็นจริงกันอีกแล้วนะฮะ อ้าวบอสรอบนี้ออกมาช้านะเนี่ย แต่ก็เหมือนยังเคยครับทีเดียวหาย และบอสตัวสุดท้ายนะครับผมก็โผล่มาพร้อมกับด่านสุดท้ายนั่นเองด้วยเลือด หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่ะหายแล้วเหรอ หลังจากนั้นก็กลับมาหา stat ให้ฟรีเลนต่อนั้นเรายังไม่จบไปไหนนะครับผม และรอบนี้สิ่งที่ได้นั้นก็คือ A ลบนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ตัดสินใจอยู่พักใหญ่เลยฮะว่าจะ อีโวเลยดีไหม และผมก็เลยโพสต์ถามในกลุ่มนะครับผม สรุปผมก็ ถึงเวลา อีโวละไหนขอดูหน่อยสิ ของที่ใช้นั้นคือสมุดสามเล่ม โอ้โห โอเค ชิ้นหนึ่งก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะละมั้งนะฮะ โอเคสามอันนะสามอันนี่ใช้ดาวค่อนข้างมากนะ เพราะว่ามันรวมกันค่อนข้างเยอะเลย เอาละเอาฟรีเลนมาเลยครับผม นี่พร้อม อีโว ละ เรามาดูว่า stat หลัง อีโว เนี่ยจะได้อะไรนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอพาไปดู damage ก่อน อีโว ก่อนกันแล้วกันนะครับผมจะได้ดูว่า damage ของผมเนี่ยเป็นยังไงเนาะ และด้วย damage เริ่มต้นถึง สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมโคตรแรงเลยนะครับผม อัพอีกขั้นหนึ่งก็เป็น เจ็ดพันสามร้อย แล้วนะ แล้วก็จะมาในขั้น หมื่นสี่พัน นะครับผมเป็น skill ใหม่ทันทีนะฮะ นี่ หลังจากนั้นนะครับผมอัพต่อหลังจาก หมื่นเก้าพัน เป็น สองหมื่นสามพัน นะเป็น skill ใหม่ เอ โอ อี ทั้งวงนะครับผม damage ต่อจากนี้เนี่ยก็จะมี สองหมื่นหกพัน ด้วยนะฮะ อัพมาใน skill ต่อไปนะผม damage สามหมื่นนะ skill นี้เนี่ยจะต่างจาก skill ก่อนหน้านี้ก็คือมันจะตีหลายฮิตแล้วนะทุกคน แต่ว่าจะเป็น เอ โอ อี ทั้งวงด้วยนะฮะ อัพไปอีก damage สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมอีกขั้นนึงเนี่ยใช้เงินที่ เก้าพันหกร้อย เลยนะค่อนข้างเยอะ อัพเป็น damage สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมและในขั้นนี้เนี่ย damage ก็จะเป็นตีเป็น circle เอ โอ อี แล้วนะครับผมอัพอีกขั้นนึงนะ damage อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมและในขั้นสุดท้ายเนี่ย damage ก็จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นสี่พัน นั่นเองนะฮะ กลับออกมานะครับผมครั้งนี้ถึงเวลา อี โว จริงๆกันแล้วนะครับผมทำการจิ้มลงไปนะครับผมนี่ครับผมเอลพีโร่นะฮะมาเลยกันต่อนะครับผมเริ่มที่ damage สี่พันห้าร้อย แล้วนะรอบนี้ และขั้นต่อไปคือ damage เก้าพัน แล้วนะฮะผมจริงๆขั้นต่อไปควรจะเป็น เจ็ดพัน นะและขั้นนี้ควรจะเป็น สามพันเจ็ดร้อย แรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยฮะ และในอัพขั้นที่สามเนี่ย damage พุ่งไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมอ่าแต่ skill ก็ยังคงเป็น skill ที่ตี circle เอ โอ อี เหมือนเดิมเนาะขั้นที่สี่ damage ก็พุ่งไปถึง สองหมื่นสามพัน นะโคตรแรงทุกคนนี่อัพขั้นที่ห้าก็ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้ว damage มาค่อนข้างไกลนะเป็น เอ โอ อี ทั้งวงด้วยนะครับผมนี่อัพอีกนิดนึง damage สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมแล้วก็อัพอีกหน่อยนึงเนี่ย damage จะพุ่งไปเป็น สี่หมื่นห้าพัน นะเป็นขั้นที่ตีหลายฮิตด้วยนะครับผมขั้นนี้และขั้นที่แปด damage อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน นั่นเองและในขั้นต่อไปนะครับผมตามที่การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยควรจะเป็น skill สุดท้ายเนาะแต่ว่าหลัง อี โว แล้วจะมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง skill เนาะซึ่ง skill นี้เนี่ยจะมี damage อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน นะครับผมและขั้นต่อไปอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นั่นเองและ skill ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ The High of Magic นะครับผมด้วย damage อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นั่นเองและเอฟเฟกต์ skill รอบนี้ค่อนข้างเท่เลยนะครับผมผมจะเรียกมันว่า I am Atomic ก็แล้วกันนะแต่ทางที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะนะและในขั้นสุดท้ายนะครับผม damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสน กันเลยทีเดียวนะโคตรแรงนะผมระเบิดทำลายล้างของแท้ และมาถึงจุดนี้ก็ขอบอกเลยนะครับผมว่าคลิปของเราเนี่ยเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของนะ part part นี้กันแล้วนะเรามากันไกลซะเหลือเกินนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบก็ลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์ Noob to Pro ของผมด้วยนะครับผมนี่ part ที่สี่แล้วนะ part ที่ห้ายังมีต่อนะถึงแม้จะยังไม่ได้ตัดเลยก็ตามทีนะครับผมสำหรับโอ้ว้าว stat ใช้ได้เลยเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมีแถมให้อีกนิดนึงนะครับผมโบ๊ะเข้าไป เรียบร้อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนไปขอหา buff ดีๆให้โบจิก่อนนะครับผมผมต้องการแค่ไมดัสเท่านั้นนะครับผม และในที่สุดไมดัสก็โผล่ไปที่เรียบร้อยนะฮะ ออกง่ายเหลือเกินนะเนี่ยและในที่สุดก็สามารถปิดซีรีส์นี้ไม่ใช่สิและก็สามารถปิด part นี้ไปได้อย่างสวยงาม
Soft hearts, electric souls.
Heart to heart and eyes to eyes, is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.